Do not pray for an easy life. Pray for the strength to endure a difficult one. คำว่า do not เมื่อขึ้นต้นประโยคแบบนี้ก็จะแปลว่า ห้าม หรืออย่า คำว่า pray แปลว่า สวดมนต์ หรือขอพร Pray for หมายถึงการสวดมนต์ให้ใคร หรือภาวนาขออะไร Easy แปลว่า ง่าย Life แปลว่า ชีวิต Easy life แปลว่า ชีวิตที่เรียบง่าย Do not pray for an easy life แปลว่า จงอย่าขอชีวิตที่เรียบง่าย แล้วก็เจอ pray for อีกครั้งที่แปลว่า สวดให้ใคร หรือภาวนาขออะไร คำว่า strength แปลว่า พละกำลัง หรือแรง Pray for the strength ขอให้มีพละกำลัง Endure แปลว่า อดทน อึด ถึก คำว่า difficult แปลว่า ยาก ลำบาก และคำว่า one แปลว่า หนึ่ง Endure a difficult one อดทนต่อหนึ่งที่ยากลำบาก one ในประโยคนี้ให้ย้อนหาคำนามที่อยู่ในประโยคก่อนหน้า ดังนั้นคำว่า one จริงๆ จะแทนคำว่า life สิ่งที่เขาต้องการจะสื่อคือ endure a difficult life ที่แปลว่า อดทนกับชีวิตที่ยากลำบาก Pray for the strength to endure a difficult one ก็จะหมายถึง ขอให้มีพละกำลังเพื่ออดทนกับชีวิตที่ยากลำบาก เริ่มตั้งแต่ต้น Do not pray for an easy life. Pray for the strength to endure a difficult one. จงอย่าขอชีวิตที่เรียบง่าย ขอให้มีพละกำลังเพื่ออดทนกับชีวิตที่ยากลำบาก I have a simple philosophy. Fill what's empty, empty what's full, scratch where it itches. I แปลว่าฉัน Have แปลว่ามี Simple แปลว่าง่าย Philosophy แปลว่าปรัชญา Simple philosophy แปลว่าปรัชญาง่ายๆ I have a simple philosophy. ฉันมีปรัชญาง่ายๆ Fill แปลว่าเติม What แปลว่าอะไร Is แปลว่าเป็นอยู่คือ Empty แปลว่าว่างเปล่า Fill what's empty แปลกันตรงๆ ให้เติมอะไรที่ว่างอยู่ แต่ถ้าจะกลับที่กันเล็กน้อย ก็ไม่ได้ผิดอะไรมาก ดังนั้น fill what's empty บางทีก็จะแปลว่าอะไรที่ว่างอยู่ก็เติมซะ ถัดไปเจอคำว่า empty อีกครั้ง แต่ว่า empty นี้จะหมายถึงกริยา หมายถึงการทำให้ว่าง What ก็แปลว่าอะไร และ is ก็เป็นอยู่คือ ส่วนคำว่า full แปลว่าเต็ม Empty what's full ก็หมายถึงทำให้ว่างอะไรก็ตามที่เต็มอยู่ อาจจะฟังดูงงๆ ถ้าขยับที่กันเล็กน้อย ให้แปลว่าอะไรก็ตามที่เต็มอยู่ทำให้มันว่างซะ อาจจะเข้าใจได้มากขึ้น ถัดไปคำว่า scratch แปลว่าเกา หรือข่วน Where แปลว่าที่ไหน It แปลว่ามัน Itch แปลว่าคัน Scratch where it itches หมายถึงให้เกาที่ไหนก็ตามที่มันคัน หรือถ้าขยับกันเล็กน้อย scratch where it itches ก็จะหมายถึงให้เกาตรงที่คันได้เช่นกัน I have a simple philosophy. Fill what's empty, empty what's full, scratch where it itches. แปลกันตรงๆ ฉันมีปรัชญาง่ายๆ เติมอะไรที่ว่างอยู่ เทออกอะไรที่เต็ม เกาที่ไหนที่มันคัน จริงๆมันก็อาจจะได้แหละ แต่อยากจะขอตบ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 สักนิดนึง ให้ได้ความหมายอีกแบบ ดังนั้นถ้าจะขอแปลอีกครั้งหนึ่ง I have a simple philosophy. Fill what's empty, empty what's full, scratch where it itches. ฉันมีปรัชญาง่ายๆ อะไรที่ว่างอยู่ก็เติมซะ อะไรที่เต็มก็เทออกซะ แล้วก็เกาตรงที่มันคัน แล้วก็มาปิดท้ายด้วยคำศัพท์แบบสับๆ อีกเช่นเคย Pray สวดมนต์ ขอพร Pray Easy ง่าย Easy Life ชีวิต Life Strength แรง พละกำลัง Strength Endure อดทน Endure Difficult ยากลำบาก Difficult Have มี Have Simple ง่าย Simple Philosophy ปรัชญา Philosophy Fill เติม Fill Empty ว่างเปล่า Empty Full เต็ม Full Scratch เกา ข่วน Scratch Itch คัน Itch ขอบคุณที่ติดตามมาจนถึงตอนจบ อย่าลืมกด subscribe ให้ช่อง แล้วก็กดไลค์ให้กับคลิปด้วยจ้า